ฉันมันคนโง่เหนือใครใคร มีรักแท้อยู่ และไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฝัน รักแท้ดูแลไม่ได้ ตอนแรกทีมงานส่งมากูก็ไปซ้อมเพลงน้ำชาเต็มที่เลย รักแท้ตับไตไส้พุง
อันนั้นรักแท้ยังไง
เอารักแท้
เอ้ยโทษนะแจ็คนะ
ครับ
น่ารักแบบบ้านๆทุกคำ
ร้องไงวะ
ไปสักคำทุกก่อนทุกคำ
สักทุกคำ
ทุกคำมันเพี้ยนผิดไป
สักทุกคำ
ได้
ใจฉันมันยื้อไป
ชอบโอ้ให้คุณเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแจ็ค
พี่ซีได้ไหม
ประสาน
มึงจะหลอกให้กูร้องอย่างนี้ทุกทีเลย
โอ้ตายคุณพระ
โอ้ตาย
เทปแรกกับเทปสุดท้ายนะคะไปไม่รอดแล้ว
พี่ขยิบตาให้ผมพี่ขยิบตาผมพี่ขยิบตาขวาผมโอ้เลย เดี๋ยวพี่ผมมองตาพี่
รายการกูจะรอดไหมเนี่ย
พี่ขยิบตาขวา
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ในรายการเจ๊คิ้มกินรอบวง จะพาใครมา และจะ featuring กับใคร
อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดกระดิ่งเล็กไปกดระฆังเลยครับผม
นี่เจ๊คิมจะพาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิ้มกินรอบวง
คุณพระจะทำอย่างไร